สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานบอสน้อยครับ อ้าวบ้านจานครับ
มามาแล้วลำเดินวงใหญ่ฝากชูใจพี่น้องลำลองกับแฟนทุกทุกแก้วอย่าเสือ ทุกเกตแฟนได้สมใจหนุนเป็นพระคุณแต่ละไอ้บอกเคยลืมเจ้า
พี่น้องหลายแล้วครับตอนนี้
สาวน้อยลำเพลินโชว์ทีมงานก็โก้ทั้งเอาทั้งเสิร์น
เพราะว่าตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วครับสองทุ่มสี่สิบกว่าบอสได้เปิดงานครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ทีมงานก็โก้ทั้งเอาทั้งเสิร์นส่งเสริมลำเพลินบ่ให้ห่างเหินอีสานบ้านเฮาฝากเสียง
มาครับพี่น้องงานฟรีครับไม่ต้องตกใจ เห็นแอมหัวสังกะสีว่าท่านพากัน
วอนเว้าให้พี่น้องเฮาเมตตาปราณีให้พี่น้องเฮา
ขี่รถกลับเซิร์ แอมหัวเพื่อความปลอดภัยครับพี่น้อง
เม ตตาปราณ
เพื่อความปลอดภัย ความปลอดภัยง่ายี ครับมีคนใหญ่ก็มาเปิดงานแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าดีกว่า ครับเป็นยังไง โอ้โตวีเอพีเอากับมีเจ้าภาพใจใจดีครับ
โอ้ยเด้น้อยมาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่ามาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่าสมกับเงินผู้เจ้าไปจางว่ามานั่งลำนาคุณค่าการแสดงนั่งลำนาคุณค่าการแสดงสาวน้อยลำมาโจไอ้ซอยเสียงเทียไว้
ย่างไปพี่ดีกว่ามาเนี่ย
จ้าเอามวนพี่น้องมวนยาว สาวน้อยลำเพลินโชว์ทีมงานก็โก้ทั้งเอาทั้งเสิร์นสาวน้อยลำเพลินโชว์ทีมงานก็โก้ทั้งเอาทั้งเสิร์นส่งเสริมลำเพลินบ่อยห่างเหินสร้างบ้านเฮาฝากเสียงวอนเว้าให้พี่น้องเฮาเมตตาปราณีให้พี่น้องเฮา เมตตาปราณี
ตัวอย่างของความมวลความซึ้งครับพี่น้องมาแล้วครับ
โอ้ยเด้นายมาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่ามาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่าสมกับเงินผู้เจ้าไปจางว่ามายังลำหาคุณค่าการแสดงยังลำหาคุณค่าการแสดง
ครับตอนนี้ก็คงจะพร้อมแล้วนะครับ สำหรับงานในวันนี้นะครับ ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายอำเภอเมืองศรีสะเกษ ท่านนายอำเภอ กันวรินทร์เมืองแก้วนะครับท่าน ปลัดอาวุโสอำเภอเมือง
มาอีกแล้วครับ กาชาด
นะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองพร้อมกับทางเจ้าภาพครับ
กาชาด บ้านจานกาชาดหนองคูครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สับบ้านเดียวกันแล้วพี่น้องห่างกันโลเดียว
ครับขออนุญาตนะครับ วันนี้เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับจะได้เป็น พิธีกรชั่วคราวนะครับ ในงานอุทิศส่วนกุศล นะครับให้กับคุณแม่ บุญหนาปุรกรนะครับ สำหรับงานนะครับก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมานะครับ วันนี้ เป็นวันสำคัญยิ่งครับ ที่พี่น้องจะได้มีความสุขร่วมกันครับ กำหนดการนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด นะครับสำหรับงานวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เป็นงาน อุปสมบทนะครับสามรูปนะครับ สามรูปนะครับ ตั้งแต่อุปสมบทตั้งแต่
เป็นจั่งใดน้อการรักษาความปลอดภัย
เก้านาฬิกานะครับของวันที่ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็วันที่ หนึ่งวันนี้นะครับเป็นงานบุญนะครับพี่น้องครับ เป็นบุญของพี่น้องด้วยและก็เป็นบุญของ ทางเจ้าภาพด้วยนะครับโดยทางคณะเจ้าภาพนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณฝ่ายสถานที่ต่างๆนะครับขอบคุณไปยังผู้นำชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านจานนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำของท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์มาลาเนตนะครับท่านผู้ช่วยวรยุทธ์วรรณาท่านผู้ช่วยสุบรรณ นะครับ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านจานนะครับ
ครับฟังผู้ใหญ่เว้าเอาเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้
ที่ร่วมด้วยช่วยกันในงานขอบคุณนะครับขอบคุณไปทางแม่ครัวทุกท่าน
หาเบิ่งบรรยากาศ
นะครับที่ได้ร่วม
ภายนอกภายในครับเป็นจั่งใด
ทำอาหารนะครับให้กับพระสงฆ์ได้ฉันพี่น้องเราได้กินนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ทางเจ้าภาพนะครับ ประกอบด้วยนะครับ คุณ คุณนำพลนะครับ คุณสันดวงศรีนะครับ บุตรสาวบุตรเขยนะครับนายอภิชัยนางเข็มพรบุรกร
ว่าสิย่างออกไปเบิ่งข้างนอกพู้นหาหม้องย่าง
บุตรชายบุตรสะใภ้ นายนฤทธิ์นางวันทาบุรกร
คนหลายหลาย
บุตรชายบุตรสะใภ้ นางยุพินนายสมพงษ์ดารากร บุตรสาวบุตรเขย นายวันลบ นางถินบุรกรบุตรชายบุตรสะใภ้
ป๊าด
นางสาวลำไพบุรกรบุตรสาวและนายประหยัด
หมื่น หมื่น
บุรกรนะครับหรือว่าอุดดี้นะครับบุตรชาย
จบนี่มีหมื่นกว่าแน่นอนครับ
พร้อมหลานๆและญาติพี่น้องทุกคนนะครับได้จัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับไปให้กับ
เบ็ดเสร็จ มื้อนี้ โอ้ยเก็บเงินคนละยี่สิบบาทเนาะเข้าวัดเนาะ
คุณพ่อบุตรี นะครับบุรกรคุณแม่บุญหนาบุรกรนะครับ
ต่อยอดให้เจ้าภาพ
วันนี้นะครับ
พอดีเลยผมว่า
รับเกียรติเป็นสูงยิ่งนะครับจากท่านนายอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับท่านนายอำเภอเกกันวรินทร์เหมือนแก้วนะครับ แล้วก็พร้อมทีมงานปกครองอำเภอเมืองนะครับท่านอมรนามบุตรนะครับหัวหน้าฝ่าย นะครับ หัวหน้า หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับพร้อมกับนางสาวชนทิชาภูตวีปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับวันนี้นะครับสร้างความอบอุ่นให้กับพี่น้องนะครับครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญทางเจ้าภาพนะครับโดยเจ้าภาพหลักนะครับคุณวันทาบุรกรนะครับได้
มาจั่งใดเนาะแน่เนาะพี่น้องเอ้ยมาหลายคักหลายแน่แท้
กล่าวนะครับในงานในวันนี้นะครับในโอกาสนี้เราขอเรียนเชิญครับ
โอ้ ถ้าอีกครึ่งชั่วโมงนี่บ่ต้องมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เต็มหมดแล้ว เต็มหมดแล้วครับ
อเมืองนะคะทุกคนแล้วก็
มาเบิดลูกเด็กเด็กแดงครับ
ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคนนะคะ
มีไผเฝ้าบ้านเฝ้าหัวเฝ้าไฟแล้วบัดเนี่ย
วันนี้ ฉันเองก็ดีใจนะคะพี่กับน้องเฮานะคะได้ สร้างงานทำบุญนะคะพร้อมกับพี่น้องลูกหลานของคุณแม่บุญหนาบุรกรนะคะค่ะ เป็นสิ่งที่ดีใจประทับใจนะคะ เพราะว่าพร้อมเพรียงเฮียงหนากันอย่างหมอลำไว้สองปีนะคะ
โอ้โห
ตอนแรกคือว่าจะสิบ่ได้เพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นคิวงานเพิ่นกะบ่ค่อยว่างนะคะมื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีใจ
ครับขอบคุณนะครับครับต่อไปนะครับขออนุญาตได้แนะนำแขกท่านเจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่มาร่วมในงานในวันนี้นะครับท่านแรกครับท่านนายอำเภอเมืองศรีสะเกษครับนายกันวอินเมืองแก้วครับ
อาญะแล้วพี่น้อง
ครับ ท่านที่สองครับ
โอ้ยหลังไหลมากว่าขาดเลย
นางสาวมอนนามบุตร
มีหมองอยู่กันบ่เนี่ย
ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานปกครองอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ ท่านต่อไปครับนางสาวชนทิสาภูลทวีปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ ครับ ครับ ครับท่านภริยาท่านนายอำเภอเมืองศรีสะเกษครับผมครับ ครับ ครับท่านเจ้าภาพใหญ่ครับท่านนาริศท่านวันทาบุรกรครับ ท่านยุพินนะครับดารากรครับ นะครับท่าน ลำไพบุรกรครับเจ้าภาพใหญ่ครับ คุณพี่ อธิชัยนะครับคุณพี่เข็มพรบุรกรครับ
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งงานบอสน้อยไปสำนีก่อนครับพี่น้องครับ
ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ
ขอบคุณครับ
พร้อมกับ
สวัสดีครับ
คุณอุดดี้